ตอนแรกเขาทำท่ายึกยักเหมือนจะออกหรือเหมือนจะไม่ออก แต่พอรถกู้ภัยมาใกล้เขาก็วนเขาก็ม้วนม้วนออกกลับรถเพื่อจะวิ่งไปอีกเลนหนึ่งน้องคนขับซี่โครงหัก ผู้สายขาหัก ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม นะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดอุบัติเหตุบริเวณหน้า อบต.นางรอง นะครับ เป็นรถยนต์กระบะ
มันก็ดี พอคนป่วยนี่เขาก็เลี้ยวเขาก็ไปฟังเสียงกู้ภัย
คือมันมีเหตุรถกระบะชนกับรถเก๋งที่หน้าอบต.นางรอง มีคนเจ็บทั้งหมดสามคนหนึ่งคนติดภายในรถ เราเนี่ยพอได้รับแจ้งแล้วเราก็ไปที่เกิดเหตุเอาคนเจ็บออกมาสองคนที่ไม่ติดภายในรถเนี่ยเราเอาเอาไปส่งแล้ว เหลืออีกคนหนึ่งที่อยู่ในรถเนี่ย รถที่มาส่งเนี่ยตามกลับไปเพื่อที่จะเอาคนเจ็บอีกคนหนึ่งกลับมาส่ง และระหว่างทางเนี่ยสอบถามน้องคนขับกับน้องคู่สายก็คือว่ารถกระบะคันที่แบบอยู่อีกเลนหนึ่งพอรถกู้ภัยมาใกล้ๆเนี่ยตอนแรกเขาทำท่ายึกยักเหมือนจะออกหรือเหมือนจะไม่ออก แต่พอรถกู้ภัยมาใกล้เขาก็วนเขาก็ม้วนม้วนออกกลับรถเพื่อจะวิ่งไปอีกเลนหนึ่งกับรถกู้ภัยมามันก็วิ่งไม่ทัน มันมันมันนี่ไม่ทัน เบรกเบรกล้อตายแต่ว่ามันไหลไหลไปชน
ลักษณะเขาจะกลับรถหรือเขาก็จะ
กลับรถครับ วิ่งอยู่อยู่เลนซ้าย เขาเขาอยู่เลนซ้ายเพื่อที่จะม้วนกลับไปอีกเลนฝั่งหนึ่งฝั่งทางนู้น ก็หนักครับ ซี่โครงหัก น้องคนขับซี่โครงหัก ผู้สายขาหัก เพราะว่ามันชนเขาตรงๆเลย
กรณีรถรถคันที่ตัดหน้าน่ะพี่เขาก็เลี้ยวเนาะเขาก็เลี้ยวเลี้ยวกลับรถเลย
เลี้ยวขับรถ อืม
กลับรถเลยแล้วรถกู้ภัยเขาก็เปิดไซเรนมาตั้งแต่ไกลอยู่แล้ว
น้องได้ยินเลยนะอืม
ได้ยินค่ะเพราะว่าไซเรนไอ้กู้ภัยอ่ะเขาจะไปรับคนอีกรอบนึงอุบัติเหตุข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
อ๋อมีอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะเขาไปส่งเขาไปส่ง คนป่วยเอ้ยคนคนที่ประสบอุบัติเหตุอะรอบนึงแล้วแล้วจะไปรับอีกรอบนึงรอบเนี้ยรอบ
ออกมาแล้ว อาๆ บ้างตอนนั้น สภาพในรถ
โอ้หนูก็ สงสารน้องเขา
สงสารนะ
สงสารเพราะว่า เอ่อคู่กรณีเขาก็เขาก็ไม่ได้เจ็บมากเขาก็ลงรถเลย
อา อา ๆ
กินข้าวอยู่ใช่ไหมครับพี่จอดกินข้าวอยู่แล้วทีนี้พอกินข้าวเสร็จเขาจะกลับรถออกไปอย่างเงี้ยพอกลับรถออกไปปุ๊บจังหวะรถที่กู้ภัยวิ่งมาก็พอดีเลยตุ้ม
อืม
ชนแบบพอดีเลยกลางลำ
แล้วกู้ภัยวิ่งกี่รอบเราเห็นไหมคะ
ที่ได้ยินอ่ะวิ่งไปสองคันพี่แต่รอบรอบเนี้ยรอบหลังมาคือได้ยินแต่เสียงเบรกมาไกลๆอ่ะ
อืม
ใช่แต่ ก็วิ่งเข้ามาเลยอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาแบบ รีบรีบน่าจะรีบมากแหละ ครับผม
แล้วรถที่กินอยู่เนี่ยที่ เขากำลังจะขับรถใช่ไหมคะ
คือเขากำลังจะกลับกลับรถครับเขาจะไปร้านต่อไป
อ๋อเขาเป็นเซลล์ส่งของ
ใช่ครับเขาเป็นเซลล์มาส่งนม ใช่ครับแล้วเขาแวะกินข้าวก่อน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ